ชีวิตใหม่ของยุ้ย รจนาหลังจากชีวิตตกอับค่ะ หากย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีก่อนชื่อของยุ้ย รจนาเพชรกันหา เป็นที่รู้จักกันดีในวงการนางแบบดังระดับโลกเลยละค่ะ ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับวงการแฟชั่นไทย เป็นนางแบบไทยคนแรกและคนเดียวที่เคยก้าวไปอยู่ในเวทีแฟชั่นระดับโลก เคยติดอันดับหนึ่งใน สิบสอง ซุปเปอร์โมเดลระดับโลกเลยละค่ะ มีงานเดินแบบหลักๆอยู่ที่ปารีส มิลาน นิวยอร์ก และลอนดอน และเคยถ่ายแบบโฆษณาสินค้าเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นชีวิตเธอก็พลิกผันต่างๆนานา จนกลายมาเป็นคนเร่ร่อน ทำให้เธอเนี่ยเหมือนกับนางฟ้าที่ตกจากสวรรค์ เท่านั้นไม่พอนะคะ เธอยังพลัดพรากจากลูกในไส้นานถึง สิบสาม ปี โดยเธอออกมาเล่าเรื่องราวนี้ผ่านทางรายการยิ่งศักดิ์ โดยระบุหลังจากที่กลับมาจากเมืองนอกเนี่ย เธอบอกว่าได้คบหากับแฟนชาวไทย มีลูกด้วยกัน ขณะกำลังท้องได้สามเดือนก็ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง ยังใช้ชีวิตปกติ กิน เที่ยว ปาร์ตี้ พอรู้ว่าท้องก็เลิกทุกอย่าง หลังจากกำเนิดลูกเสร็จก็ได้มีการเลิกกันกับแฟนเนื่องจากความคิดที่ไม่ตรงกัน และแฟนก็ไม่ได้ให้เข้าใกล้ลูกเลย ก็เลยตัดสินใจเดินออกมา และคิดว่าแฟนน่าจะเลี้ยงลูกได้ดีกว่า จนปัจจุบันก็ยังไม่เคยเจอหน้าลูกมากกว่า สิบสาม ปี แม่เรียกได้ว่าชีวิตเธอนั้นเหมือนกับตกอับไปใช้ได้เลยเหมือนกัน ใครที่อยากจะติดตามชีวิตเพิ่มเติมนั้นก็สามารถไปหาชมได้ในรายการยิ่งศักดิ์ค่ะ